เมื่อ พวกเราทั้งหลายได้มาเกิดเป็นมนุษย์นะ พ่อแม่ญาติพี่น้องผู้มีอุปการะก็สอนให้พวกเรา คิดสอนให้พวกเรายึดว่ามีพ่อแม่มีบ้านมีรถมีทรัพย์สมบัติมีทุกอย่างเป็นเราเป็นของของเรา สอนให้พวกเราใช้ภาษานี้สอนให้พวกเราจมไปกับความคิดนึกปรุงแต่งทั้งหลายแหละ สอนให้เรียนรู้สิ่งต่างๆจำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็แบกยึด ทุกข์อยู่ในวัฏฏะนี้ แล้วพวกเราก็เลย ไม่มีโอกาสที่จะได้แจ้งในธรรมได้โดยง่ายพวกเราทุกคนหัดสอนลูกหลานนี้นะ ตั้งแต่เกิดเลยสอนเลย เราสอนเลยลูกเอ้ย เสียงที่พ่อแม่พูดอยู่นี้มันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงนะลูกมันเป็นเพียงอาการกระเพื่อมของจิตนะลูก สอนแบบนี้ทุกวันจนเด็กเริ่มฟังรู้เรื่อง ลูกพ่อนี่ก็เป็นภาษาสมมุตินะแม่ก็เป็นภาษาสมมุตินะลูก คำว่าลูกก็เป็นภาษาสมมุตินะ ร่างกายของพ่อแม่ผลิตร่างกายของลูกขึ้นมา ร่างกายนี้เป็นของชั่วคราวนะลูก ร่างกายพ่อแม่อยู่ได้ไม่นานหรอกลูกเดี๋ยวมันก็แตกสลายแล้วลูก ร่างกายของหนูก็จะมีอายุไขเหมือนกันนะลูก จิตของพวกเราได้มาอาศัยอยู่ในร่างกายนี้ มีเป้าหมายเดียวลูกเอ๋ย เพื่อจะได้บรรลุธรรม เราโชคดีสุดๆแล้วลูก ที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้มาเจอพุทธศาสนามาฟังแก่นพระศาสนา ได้มารู้วิธีที่จะพ้นจากวัฏฏะสงสารพ้นจากการเวียนว่าย ในวัฏทุกข์นี้ เราโชคดีสุดๆลูก เพราะงั้นหนูเข้าใจให้ได้นะลูก หนูต้องตื่นรู้อยู่ภายในลูก ทีนี้เราลองจับมือของลูกเราจับแขนจับตัวลูกเรา แล้วเราลองขยำจับเขาแล้วขยำขยำให้เขารู้สึกตัว ขณะที่เราจับ ขยำแขนเขาเบาๆแล้วบอกลูกว่า ขณะที่กำลังรู้สึกอยู่ตอนนี้ลูกมันพูดอะไรไหมลูก มันรู้สึกของมันเองถูกไหมลูกพวกเราลอง กำแขนตัวเองดูสิ กำแขนตัวเองดูไปเรื่อย ขณะที่พวกเรากำแขนมันจะรู้สึกไอ้ความรู้สึกนั้นมันไม่ได้พูดว่าเป็นอะไรนะ กำแขนกำไปเรื่อยขยำไปเรื่อยนะมันจะมีแต่รู้สึกรู้สึก มันเป็นความรู้สึกที่ไม่มีใครรู้ แล้วมันก็ไม่มีเรื่องราว ขณะที่พวกเรากำแขนรู้สึกรู้สึกอยู่ตอนนั้น พวกเราจะรู้ว่ามันไม่มีอดีตแล้วมันก็ไม่มีอนาคตอยู่ตรงนั้นเลย ความรู้สึกว่าเราเป็นมนุษย์ก็ไม่มี ความรู้ทุกอย่างบนโลกใบนี้มันหายไปหมดเลย พวกเราลองกำแขนตัวเองดูแล้วตั้งความรู้สึกอยู่ตรงนั้นแหละ มันมีแต่ความรู้สึก ว่างเปล่าใสไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น มันมีแต่ความรู้สึกของจิตที่จิตมันไปรับรู้แล้วมันก็ว่างเปล่าใสบริสุทธิ์อยู่อย่างนั้น แล้วมันไม่มีเราอยู่ตรงนั้น พวกเราสังเกตดีๆแล้วมันลืมทุกอย่างหมดเลยเรื่องที่เราคิดมาจำมาทั้งหมดมันหายไปหมดเลย มันมีแต่ความรู้สึกที่ว่างเปล่าบริสุทธิ์อยู่อย่างนั้น ใส บริสุทธิ์อยู่อย่างนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างหายไปหมดเกลี้ยงเลย ใครสัมผัสอย่างถึงตรงนี้ได้เข้าใจได้ว่า มันไม่มีอะไรเป็นเราสักอย่าง มันมีแต่รู้สึก ว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยบริสุทธิ์อยู่อย่างนั้น ใครอย่างได้ตรงนี้จะเกิดองค์ความรู้แยกแยะได้ และเข้าใจลงไปได้ว่า มันไม่มีอะไรเลย มันมีแต่รู้สึก ทุกอย่างตั้งแต่เราเกิดจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันมีแต่รู้สึก รู้สึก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  มีแค่นี้เลย ไม่มีเรื่องดีชั่วบุญบาปกุศลอกุศลอดีตอนาคตไม่มีเลยไม่มีความรู้สึกใดๆที่บ่งบอกว่าเราเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเป็นมนุษย์เป็นอะไรไม่มีเลย มันมีแต่อาการบางอย่างที่มันรู้สึกถึงความมีชีวิตที่มันไม่มีเรื่องราว มันมีแต่ชีวิตจะว่าไปแล้วมันมีแต่ชีวิตที่ มันมีแต่รู้สึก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 ถึงชีวิตที่ไม่มีอะไรอ่ะ จิตเราคือธาตุชีวิต จิตของพวกเราเป็นอมตะธาตุเป็นธาตุซีโร่เป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์อยู่อย่างนั้น มันรับรู้ผ่าน หน้าต่างห้าบานตาหูจมูกลิ้นกาย เมื่อมีความคิดนึกอารมณ์กระเพื่อมอยู่ภายในมันก็รับรู้อยู่ภายในด้วย รับรู้ทั้งภายนอกรับรู้ทั้งภายในจะว่าไปแล้วมันไม่มีภายนอกภายในมันมีแต่รับรู้เฉยๆมีแต่รู้สึกรู้สึกรู้สึก เราอยู่ไหน ให้จิตตอบ นี่แค่ของเล่นน้ำจิ้มใครโพล่งใครแจ้งในตรงนี้ได้ก็สาธุด้วย ทีนี้สอนลูกต่อ ลูกเอ้ยเนี่ยขณะที่รู้สึกอยู่ตอนนี้ลูกเห็นไหมว่ามันไม่มีเรื่องราวอะไรเลยลูก หนูก็ไม่มีลูก มันรู้สึกของมันเองถูกไหมลูก เห็นไหมไม่มีหนูเลยลูก ไม่มีเราเลย เรื่องราวที่เราคิดมาจำมาทั้งหมดมันหายไปไหนหมดเลยลูก มันหายไปไหนหมด พ่อแม่ก็ไม่มี หนูก็ไม่มี ทุกอย่างหายไปหมดเลยลูก มันมีแต่รู้สึก ว่างเปล่าไม่มีอะไรแค่นั้นเองลูก หนูเห็นไหมลูก นะ ขณะที่ เรากำลังพูดอยู่ ขณะที่แม่กำลังพูดอยู่ตอนนี้นะลูก หนูสังเกตอยู่กับความรู้สึกนะ เสียงนี้กับความรู้สึก มันเกี่ยวกันไหมลูก หนูเห็นไหมว่ามันไม่เกี่ยวกันเลย เสียงเนี่ยมันเป็นเพียงอะไรบางอย่างอยู่รอบนอก ส่วนความรู้สึก มันเป็นความรู้สึกที่มีอยู่อีกต่างหาก มันคนละส่วนกันเลย รู้สึกก็อยู่ที่หนึ่ง เสียงนี้มันก็อยู่อีกที่หนึ่ง และทั้งสองอย่างนี้ มันก็ไม่มีอะไรเป็นเราเลย หนูเห็นไหมลูก โอ้ถ้าเด็กมันฟังแล้วมันน้อมมันเข้าใจได้มันปิ้งมันจะ สว่างจ้าเลยบอกให้ เด็กจะร้องไห้ เด็กจะรู้ว่าแม่หนูไม่เกิดแล้วมันไม่เหลืออะไรแล้วมันว่างไปหมดเลยมันโล่งไปหมดเลยแม่ หนูเห็นได้ยินเสียงสาธุไปหมดเลยแม่ หนูเห็นพระพุทธเจ้าด้วยแม่ตอนนี้หนูเห็นหมดเลยหนูเห็นอดีตของแม่ด้วยตอนนี้แม่ พ่อหนูเห็นอดีตหมดเลยพ่อแม่คิดอะไรหนูเห็นหมดเลยตอนนี้ โอ้ยอัศจรรย์มากเลยพ่อแม่มันไม่เหลืออะไรเลยตอนนี้มันกลืนไปกับทุกอย่างเลยหนูเห็นหมดเลยหนูรู้หมดเลยตอนนี้ เนี่ยมันพูดอยู่แต่ละคำหนูเห็นหมดเลยอย่างนี้เลยนะเนี่ยสำหรับคนที่เขาบรรลุแล้วแบบบริสุทธิ์จริงๆนะเด็กน้อยเนี่ยมันจะมีความบริสุทธิ์มากมันจะรู้ละเอียดยิบเลยบอกให้ อุ้ยสอนเด็กบรรลุธรรมง่ายไม่ใช่เรื่องยากหรอก มันเป็นเรื่องง่ายๆแค่พวกเรามันสอนบ่อยๆเถอะนะ หัดที่จะสอนทุกคนสอนเด็กสอนลูกหลานไม่ใช่ปล่อยเขาโตมาติดอยู่ในโลกแห่งสมมุตินิด โอ้โหถ้าสุดท้ายก็มาสอนให้เขาเข้าวัดปฏิบัติจะมาปฏิบัติอะไร มันก็หลงเอาร่างกายไปปฏิบัติต่อเพื่อหาความสมอยากต่อมันไม่ได้อะไรเลย ไม่ใช่ปฏิบัติธรรมเพื่อหาความสมอยากนะ ปฏิบัติธรรมเพื่อให้เห็นว่ามันไม่มีเราอยู่บนโลกใบนี้ เข้าใจไหมนั่นแหละคือการปฏิบัติธรรม
น้ำตามันก็ไหลไหลออกมาจากความเป็นอะไร
สนใจติดต่อสอบถามเพื่อพ้นจากทุกข์ add เป็นเพื่อนชื่อแอดปัญญาเก้าพิมพ์แอดนำหน้าด้วยนะ
และสงสัยว่าแล้วเธอจากธีรพระไร้นามธีรพระไร้นาม ธีรพระไร้นาม